สวัสดีครับ ผม Panumas ครับ Extreme G ครับ China Machine วันนี้นะครับ วันเสาร์ที่ 6 นะครับ ภารกิจเดินทางไปส่งมอบเครื่องจักรโปรสุดปังดังสุดปีนะครับ กับ China Machine นะครับ โปรลูกค้าสามารถเลือกดาวน์ได้นะครับ ที่อยู่นี่ก็เกาะลอยศรีราชาครับ บ้านผมนะครับ บ้านผมจะอยู่ตรงนู้นนะครับ ตรงที่เป็นตึกตรงนู้นนะใกล้ๆกันนะครับ ไม่ใช่อยู่ตึกนะครับ อยู่บ้านนะครับ อันนี้ก็เป็นอ่าวศรีราชานะครับ ก็เลาะแบบนี้ไปสู่จังหวัดสงขลานะครับ ดูแล้วก็ 14 กิโล เอ้ย 14 ชั่วโมงนะครับ กับฟอร์ดคู่ใจนะครับ รถคันนี้ไม่ใช่รถแรงนะครับ เป็นรถทำเงินนะครับผม รถหาตังค์ ฟอร์ดคู่ใจ 328 นะครับ อาจจะออกงวดนี้ก็ได้นะครับ 328 นะครับ งวดนี้ ก็ตรงนู้นก็จะเป็นท่าเรือไปเกาะสีชังครับ ท่าเรือไปเกาะสีชัง ก็ทีนี้เราก็จะมาพิสูจน์กันนะครับว่าอ่าวน้ำทะเลศรีราชาชลบุรี กับแหลมสมิหลาที่จังหวัดสงขลา อันไหนจะเค็มกว่ากันนะครับ เดี๋ยว 14 ชั่วโมง เจอกันนะครับผม ขอบคุณครับ